กราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Jum_InDy อีกแล้ว วันนี้จะทำการเปิด สุ่มกาชาบ่อขอพรนะครับ ก็จะเป็นแบบ สุ่ม10ครั้งได้2ครั้งนะครับ ก็จะมาลุ้นหาตัว นี่ครับจิ๊กซอว์ จะเป็นแบบตัว5ดาวนะครับ ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ก็ถ้าได้ไม่ได้ก็เป็นอาวุธก็ยังดีนะครับ แล้วก็ สุ่ม ลงกาชาด้วย กาชา limited 10ครั้งด้วยเพชร 2,200 เพชรนะครับ 10 ครั้งก็มาลุ้นกันนะครับ มา เริ่มจากบ่อขอพรเลย สุ่ม 10 ครั้ง ครั้งที่1อ้าว ต้องเปิด VIP งั้นก็แบบ1ครั้งแล้วกัน อะไรเนี่ย แคนกระสุน ต่อครับ อือหือ ไปยาวๆครับ อือหือ ยังไม่โผล่ อือหือ เฉียดไปนิด เอื้อ เอื้อ <laughs> โอ้ย ออกยากกันนะครับเนี่ย อือหือ ทองเพียบ เอื้อ เอาทองวัวรวยแล้ว รวยทองกันทีเดียวเชียว ทำไมได้อยู่2อย่าง อือหือ อือหือ เอาไว้อัพตัวได้อย่างเดียวครับเนี่ยของนี้ อือหือ เพียบเลย จบครับ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ได้เรื่องอุปกรณ์สำหรับอัพตัวละครได้นะครับ กับทองไปเพียบเลย โอเคครับ มาลุ้นกาชากันต่อนะครับ limited ไป ห้า ดาว โอ้โห 4ดาวล้วนเลย <laughs> 3กับ4ดาวครับ โอ้ มาสเตอร์กันดั้ม ตัวนี้ดีมากนะครับ แต่ ถ้าเป็น5ดาวจะดีมากนะ แต่ว่า สามารถเอาไปตีบวกเป็น5ดาวได้ครับ ตัวละคร4ดาวครับ โอเคอยู่ ก็ โอเคครับไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด นี่ครับจะมีศูนย์ตีบวกเมคาอยู่เราสามารถเอา ตัวตะกี้ที่เรามาได้มาตัวที่ต้องการได้มาจะมาบวกเป็น5ดาวได้นะครับจาก4ดาวตะกี้อยู่ไหนเราไม่รู้ นี่ไง สมมตินี่มีอยู่ตัวหนึ่ง อ้าว ใช่ตัวนี้ไปเนี่ย อ๋อต้องกด5ดาว นี่ครับจะมีกดเลือก4ดาวได้1แล้วก็ต้องหา ตัวอีก4ดาวมาอีก2ตัวแล้วก็ ตรงนี้อีก5ตัวรวมเป็น7ตัวแล้วก็จะมาตีบวกเป็น ตัว5ตัวนี้ละครนี้5ดาวได้นะครับก็ ต้องหากันต่อไป <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ถ้าชอบก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย